สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ พาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่หน้างานของเรานะครับ อยู่ที่บ้านไพลตำบลไพล อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาดู พื้นที่ที่เราได้ทำการขุดนะครับ พื้นที่ทั้งหมด 5 ไร่นะครับ เป็น เจ้าของก็เป็นอดีต ท่านผอ.นะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับ หรือแต่ก่อนก็เรียกว่า อนามัยนะครับ ก็ได้ติดต่อ ผล ทีมงานของเรานะครับ ทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับ ขวัญใจโคกหนองนานะครับ ได้มา ทำการขุดให้ และก็วันนี้นะครับมีน้องนะครับ เกษตรเมืองช้างนะครับ ได้มา เยี่ยมชมพื้นที่ที่เราได้ขุดก็ต้อง สวัสดีน้องนัทด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
น้องนัทได้มาเยี่ยมชมแล้วก็ได้มาทำคลิปก็ ฝาก ช่องเนาะ
ฝากช่อง YouTube และเพจเกษตรเมืองช้างด้วยนะครับผมก็จะทำเกี่ยวกับการทำเกษตรนี่แหละครับรูปแบบต่างๆนะครับ
ครับ ที่บ้านก็ทำเช่นกันเนาะ
ใช่ครับที่บ้านก็ทำเกษตรครับก็จะเริ่มที่ปลูกมะเดื่อฝรั่งนะครับแล้วก็ปลูกหญ้าหวานอิสราเอลนะครับที่เหลือก็จะเป็นแบบผสมผสานให้หลากหลายนั่นแหละครับ
ครับผม ก็ ยาก็ ถ้าต้องการก็ ม
ใช่ครับถ้าใครต้องการหญ้าหวานอิสราเอลเราก็มีจำหน่ายครับท่อนละ1
ี
บาทนะครับ
ท่อนละ1 บาท
1,000 ท่อนขึ้นไปส่งฟรี
ครับ
แต่ถ้าในจังหวัดสุรินทร์1,000 ท่อนขึ้นไปผมเอาไปส่งถึงบ้านได้นะครับ
ครับผม
ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับเบอร์โทร 0910565672 นะครับผม
ครับผม
ครับ
ถ้าใครสนใจก็ติดต่อตามนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
น้องนัทนะครับ
ครับผม
ที่อยู่
บ้านโชคใต้ตำบลอุโลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับผม
วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับวันนี้ก็มีคนรุ่นใหม่นะครับเขาอยากมาทำเกษตรนะครับก็เลย
ครับ
พามาดูกับพี่เสมนะครับพามาดูพื้นที่จริงนะครับเขาจะ
ครับ พื้นที่จริง
ต้องการที่จะออกแบบต้องการที่ศึกษาเรียนรู้ด้วยนะครับก็เลยมาหาพี่เสมนะครับผมมาดูนะครับก็มีญาติพี่น้องมาด้วยนะครับเขาก็อยากทำเกษตรอยู่แล้วก็พามาให้ดูให้เห็นให้ซึมซับในการทำเกษตรนะครับ
ครับผม ครับ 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 มาเรียนรู้ด้วยกันเนาะมา
ใช่ใช่
เขาเรียกว่ามาเก็บมาดูมาเก็บข้อมูล
ใช่ใช่
นะครับในการขุดในการทำแบบไหนอะไรยังไง
ครับ
นะครับ แล้วก็พี่นัทก็เช่นกันเนาะจะ ไปถ่ายทุกที่ก็จะเก็บข้อมูลเช่นกันเนาะ
ใช่ใช่เราไปถ่ายนะครับเราไม่ได้แค่ถ่ายนะครับเราก็ได้ความรู้กับเราด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะครับเราก็เอาความรู้ที่เราได้บางอย่างเราก็มาประยุกต์ใช้ปรับปรุงที่สวนเราได้
ครับ
ครับ
อย่างเช่นการขุดการอะไรอย่างนี้เนาะมันก็ต้องเก็บข้อมูลอย่าง
ใช่ใช่
อย่างทางนี้ก็จะเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆว่าแต่ละสภาพพื้นที่มันอาจจะไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ไม่เหมือนกันเนาะไม่ว่าจะเป็นดินเป็นทิศทางลมอะไรต่าง
ครับ ครับใช่ อย่างบางคนบางท่านที่เคยคอมเมนต์มาว่าทำไมต้องขุดพื้นที่ให้มัน เยอะมากมายถึงขนาดนั้น มันกลัวจะเสียพื้นที่แต่
ๆ
ในหลักความจริงแล้วถ้าเราขาดน้ำมันก็ ทำประโยชน์อะไรไม่ได้กับพื้นที่เนาะ
ใช่ ฉะนั้นน้ำจำเป็นนะครับผมมาเห็นที่นี่นะครับนี่ครับสระน้ำ
ครับ ครับ น้ำคือปัจจัยหลัก
ตอนนี้ ปัจจัยหลักนะครับ
ในการทำเกษตร
พอใช่ครับพอผมมาเห็นปุ๊บเนี่ยหมอ เขาทำการเลี้ยงปลาไปแล้ว
ครับ
นะครับซึ่งไม่นานเขาก็สามารถจับปลาขายได้
ครับ
นะครับที่รายได้ที่เข้ามาก่อนเลย
ครับ
นะครับ นั้นน้ำจำเป็นน้ำต้องมาก่อนนะครับ
ครับ ว่าอย่างที่ขุดพื้นที่ เราต้องคำนวณยังไงให้น้ำมันพอเพียงหรือว่าเรา ที่เราขุด ออกแบบ ของเรานะครับคือเราจะ เผื่อด้วยนะครับเผื่อ ปีแล้ง
อ๋อครับผม
นะครับ
ใช่
ไม่ใช่ขุดให้มันแค่พอดี
ใช่ใช่
เราต้อง ให้น้ำมันกระจายทั่ว พื้นที่ที่จำนวนสมมุติว่าอย่างพื้นที่ตรงนี้5 ไร่เนาะ
ครับ
เราก็จะทำการขุด สระหัวกับท้าย เพื่อให้น้ำมัน เขาเรียกว่า
กระจายความชื้น
กระจายความชื้นหากันแล้วก็ ให้มัน น้ำมัน เก็บอยู่ในสระได้
ครับ
ตลอดปี
ครับ
นะครับในการที่ อีกอย่างเราก็ได้ทำการ ขุด สะดือน้ำหรือว่าธนาคารน้ำใต้ดินก็เพื่อให้น้ำใต้ดิน มันซับออกมาด้วย
ครับ
ถึงจะ ถ้าเรารอน้ำฝนอย่างเดียวมันจะ ไม่พอ
ใช่
ครับ
ครับ
น้ำที่ออกมาใต้ดินคือจะเพิ่มเหมือนกับเราสูบน้ำใส่ตลอดได้
ครับฉะนั้นง่ายๆคือน้ำไม่แห้งเลยเนาะมีน้ำตลอดทั้งปีเลย
ครับ ครับผม
นะครับผมนี่ครับก็คือพี่เสมาสุดยอดอีกคนหนึ่งนะครับที่ทำการออกแบบทั้งศาสตร์และศิลป์ในการออกแบบทำเกษตรทำออกแบบขุดโคกนาโมเดลต่างๆนะครับซึ่งทำให้มี
ครับ ครับ ครับ
FC ติดตามเยอะมีคนสนใจเยอะนะครับไม่ว่าจะขุดที่ไหนคนก็ไปติดตามนะครับวันนี้เองผมเองก็มาติดตามพี่เหมือนกัน
ครับ ครับก็ฝากช่องกับน้องนัทด้วยแล้วกัน
ครับผมฝากช่องเกษตรเมืองช้างด้วยนะครับผม
<laughs> ครับ ฝากช่องเกษตรเมืองช้างก็เข้าติดตาม
ครับเข้าไปกดติดตามให้ด้วย
ช่องเสี่ยเษมรถขุดกับน้องนัทด้วย
ครับ ใช่ครับ
ถ้าท่านที่ได้ ไปเข้าไปชมในช่องน้องนัทเนาะ
ครับผม
ช่องเกษตรเมืองช้างก็ ขอขอบคุณนะครับ น้องนัทที่ได้มาเยี่ยมชมนะครับก็
ครับผม
เป็นการเผยแพร่
ครับ
นะครับ เผยแพร่เรื่องเกษตรเรื่องอะไรต่างๆนะครับและก็ หาข้อมูลนะครับ เผื่อบางคนบางท่านที่กำลังจะหาข้อมูลเนาะก็ให้เข้ามาดูติดตามชมได้เนาะ
ครับผมพื้นที่ตรงนี้ก็อีกประมาณ 3 วัน 4 วันผมจะลง ถ้าใครอยากเห็นมุมสูงก็รอติดตามช่องเกษตรเมืองช้างครับ
ครับ ครับ วันนี้ก็น้องนัทก็ได้มีโอกาสมาถ่ายมุมสูงให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยนะครับ ก็ นะครับ ติดตามชมช่องของน้องได้นะครับช่องเกษตรเมืองช้างนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับ เกษตรเมืองช้าง ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ เอาอีกคลิปก่อน
ได้ทุกทีครับยังไงก็ได้